ลาก่อนเปเชนะครับโอ้โหมาโกเวรัตติครับเปิดตัวกับอันอาราบีเป็นที่เรียบร้อยสโมสรจากกาตาร์นะครับค่าตัวประมาณ สี่สิบห้า ล้านยูโรนะครับมาตามกันหน่อย เราต้องบอกว่ากองกลางชาวอิตาลีอย่างเวรัตติถูกคาดหมายว่าจะต้องย้ายออกจากทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้หลังเขาไม่ใช่ส่วนหนึ่งในแผนการทำทีมของหลุยส์เอริเก้ที่ย้ายมาคุมทีมเป็นปีแรกนะครับ ตลอดช่วงที่ผ่านมาเวรัตติก็ไม่ได้มีส่วนร่วมกับทีมและสุดท้ายก็ลงเอยด้วยการเก็บของย้ายไปเล่นตะวันออกกลางกับอันอาราบีที่กาตาร์นะครับแข้งวัย สามสิบ ปีตกลงย้ายไปอยู่กับอันอาราบีโดยค่าตัวของเขาจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า ล้านยูโรและเดินทางไปตรวจร่างกายพร้อมกับเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยมาโกเวรัตติไม่เคยผ่านการลงสนามในซีเรียอาเพราะเขาเนี่ยย้ายจากเปสคาร่าครับที่เล่นในซีเรียบีไปอยู่กับเปเชในปี สองพันสิบสอง ค่าตัวตอนนั้น สิบสอง ล้านยูโรนะครับ เขาผ่านการลงสนามให้กับเปเชไปแล้ว สี่ร้อยสิบหก เกมทำได้ สิบเอ็ด ประตูรวมไปถึง หกสิบเอ็ด แอสซิสต์พร้อมกวาดแชมป์ความสำเร็จมากมายกับเปเชนะครับเวรัตติได้แชมป์ลีกเอิงกับเปเชมากถึง เก้า สมัยเฟรนช์คัพ หก สมัยแชมป์เฟรนช์ลีกคัพอีก หก สมัยรวมถึงการเข้าชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปี สองพันยี่สิบ อีกด้วย เขายังผ่านการลงสนามให้กับทีมชาติอิตาลีไป ห้าสิบห้า เกมผ่านการคว้าแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบ ร่วมกับทีมอีกด้วยนะครับโอ้โหตอนนี้ไปแล้วไปลุยตะวันออกกลางกับกาตาร์นะครับสำหรับมาโกเวรัตติกับอันอาราบีครับหลังจากนี้ไปก็ขอให้เขาโชคดีกับเส้นทางใหม่ที่เขาเลือกนะครับอำลาเปเชเป็นที่เรียบร้อยสำหรับมาโกเวรัตติจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม